ต้องบอกทำหลายหน้าที่นะครับ วันนี้ก็เป็นหนึ่งในวันที่แบบว่า เรียกว่า คอยแบบประสานงานหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นทำให้แบบว่าน้องน้ำเพชรกับดรแม่น้องเนี่ยดีกันคุยกันรวมไปถึงวันนี้นะครับ ก็ให้คุณฮิวโก้กับคุณฮาน่ามาออกงานร่วมกันเป็นครั้งแรกด้วยเพราะปกติเนี่ยพี่ฮิวโก้เขาจะแบบว่าไม่ได้แบบมาเป็นงานลักษณะเป็นแบบนี้เขาจะเป็นว่าเป็นคอนเสิร์ตแล้วเป็นวงเท่านั้น ก็เป็นการเสี่ยงในตัวเราเหมือนกันที่เราจะดิวมาได้ไหมแต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนตัวก็เองนะครับ ก็กิจกรรมต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพุทธศาสนาแล้วนะครับ เพราะว่าทำมูลนิธิโพธิปัญญาทำมาประมาณ ห้าหก ปีแล้วนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็คิดว่าเอ๊ะโครงการนี้ระงับไปแล้วหรือเปล่าปกติจะพาเด็กไปที่อินเดียไปบวชนะครับ แต่เนื่องจากว่า สอง ปีที่แล้วมีเรื่องโควิด ก็จัดวิปัสสนาธรรมหรือว่าปฏิบัติธรรมออนไลน์ แต่เดี๋ยวตุลาคมนี้นะครับก็ยังมีแน่นอนนะครับ แต่จะเป็นการปฏิบัติธรรมในประเทศไทยก่อน และปี หกหก ไปอินเดียแน่นอนนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ รวมไปถึงถ้าใครสะดวกวันที่ หนึ่ง กันยายนนี้นะครับ ก็เชิญไปเอ่อเขาเรียกว่าห่มผ้าห่มนะครับภูเขาทองนะครับ แล้วก็เป็นงานสักการะพระสารีริกธาตุด้วย ยังไงติดตามผลงานแล้วก็ไปเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาเล่นละครแล้วนะครับ
ขออนุญาตย้อนถามสำหรับการแต่งตั้งมูลนิธิอะครับ
ครับ
มันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วเลยสำหรับปีนี้ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะร่วมบุญด้วยอย่างเงี้ยมันต้องติดตามได้ทางไหนอะไรยังไงบ้างพี่
ครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ ก็ไปที่ Facebook Page ได้นะครับ ก็คือ search คำว่าปลูกต้นกล้าโพธิปัญญาสู่แดนพุทธองค์นะครับ หรือว่ามูลนิธิโพธิปัญญา search ได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับ เพราะมูลนิธินี้เนี่ยตั้งใจให้เด็กๆเยาวชนได้มาบวชเรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย รวมไปถึงในยามว่างในช่วงตุลาคมที่เด็กๆปิดเทอมนะครับ คุณพ่อคุณแม่ไม่รู้ว่าจะหากิจกรรมอะไรให้น้องๆ ก็อย่าลืมให้ไปปฏิบัติธรรมกับพวกเราได้นะครับ ทีมงานพร้อมดูแลลูกๆของท่านเป็นอย่างดีครับ
ตอนนี้ได้มีใครแบบมีจิตศรัทธามาร่วมอะไรอย่างงี้ค่อนข้างเยอะยังครับพี่
จริงๆทุกปีก็จะมีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ใจดี คุณชูชัยชัยฤทธิเลอร์เจ้าของร้านเพชร หรือว่าพี่ปลาฟินาเล่เวดดิ้งสตูดิโอนะครับ หรือใครก็แล้วแต่ที่เป็นเพื่อนๆกันเนี่ย ก็จะเป็นกัลยาณมิตรนะครับ ในการมาร่วมบุญกันอยู่แล้ว ก็ใครสนใจอยากร่วมบุญก็ไปดูได้ตามเพจ แล้วก็โอนเงินโดยตรงให้กับมูลนิธิเลยครับ
ครับพอทำบุญเสร็จปุ๊บละครก็มาปั๊บเลยเหรอครับพี่โก้
ก็ถือว่าอาจจะเป็นอานิสงส์นะครับในเรื่องทำบุญ
<laughs>
แล้วก็อาจจะเป็นอานิสงส์ในเรื่องการทำศัลยกรรมเล็กๆนิดนึง
ว้าย
ก็ทำให้เราดูดีก็กลับมาเล่นละคร ปลายปีนี้เรื่องเอ่อมัดหัวใจยายซุปตานะครับ ของพี่ไก่วรายุทธช่องสาม แล้วก็ต้นปีหน้านะครับ ก็ทางช่องเจ็ดนะครับ เรื่องหงส์ในกรงกา ก็จะเป็นอีก character หนึ่ง แล้วก็จะมีซีรีส์อีก สองสาม เรื่องตามมา ก็เรียกได้ว่า กลับมาแล้วจ้ะ
comeback ในมันในรอบกี่ปีครับพี่โก้ในได้มาลง
จริงๆก็ ก็เหมือนจะกลับมาตั้งแต่ก่อนโควิดแล้วนะ เรื่องผมอาถรรพ์ตอนนั้นเล่นทางช่องสามแล้วก็กำลังดีเลยอ่ะ พอเล่นปุ๊บปิดเมืองปิดประเทศเลยครับ
เออ
จบปิดตัวพอดีก็ถือว่า เออ ต่อเนื่อง
เออ
โควิดไปโก้มาใหม่จ้ะ
มาใหม่ด้วยหน้าใหม่ด้วยต้องเคาะสนิมใหม่ไหมครับ
มาใหม่ หน้าใหม่อะไรนะจ๊ะ
ต้องเคาะสนิมการแสดง
เออไม่ต้องเคาะสนิมนะครับเพราะว่าการแสดงนั้นมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้ว
มันอยู่ในสายเลือดว่าแล้วว่าแล้วต้องพูดแบบนี้
ใช่
อืมความตื่นเต้นความกดดันได้เจอนักแสดงรุ่นใหม่ๆรวมถึงแบบคนที่คุ้นเคยอย่างเงี้ยมันบรรยากาศเก่าๆมันเหมือนเดิมไหม
ความกดดันน่ะไม่ค่อยมีนะ มีความรู้สึกว่าดีใจแล้วก็แบบว่าได้เจอบรรยากาศเก่าๆ คนในกองถ่าย กินข้าวคุยกัน แล้วมันก็มีความสุขในรูปแบบหนึ่งที่คุ้นเคยนะครับ แต่ก็เอ่อในเรื่องของเขาเรียกว่า เวลาอะไรอย่างงี้มากกว่า เพราะว่า บางทีมันมันมันเราทำอะไรหลายๆอย่าง ต้องแบ่งเวลาให้ดีครับ
ครับหน้าใหม่รับทรัพย์หรือว่าทำบุญรับทรัพย์ครับ
คือทั้งหน้าใหม่รับทรัพย์ทำบุญรับทรัพย์แล้วก็ที่สำคัญดีจากภายในเพราะเราคือกรรมการ Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบสอง ขอบคุณครับ
โอ้ปิดตัวเองเลยขอบคุณครับ ปิดตัวเองด้วย แล้วปิดสวยปะ